ลาหุยาติเผางาคือติดาตาเวตาลูปีแม่มีก็โคลาหุยาปอดาขอเจ้าปอยโลแซปอติปอ อ่าเตไกจูเวอยากาลาปานีแม่ติชสุนตาเลติชกอนีเตฮาปาจานวรีฮาปานีฮิงาหาขอชกอขออคโลงาคือมีกโคลาหุยาปอดาเลขอจ้าปอยโลเตไกจูยออตีแลจังหวัดจี้ให้อคโลโยแม่จี้ให้วีอคโลนกกะเตคาโลแลศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาตินครเชียงรายโคเวจีแม่เลียววิอเนี่ยลาหุยาติผาทกานกกะเตคาโลมอดาอาแม่เลเตกาลีเลกาลาหูเวียปูวกาวเวลาแลในคือลาหูชอจือเวชอลีวาลิทาตาอืละแม่เฮก็ติชสุนตาเลติชกอนีติฮาปาจนาวริฮาปาเวียยาอคโลอามาอามาจอเวเลก็โกติชสุนีมุสนาหินาลิตาเลก็นาริเวียยางาคืออเทลติหูแลพอปอยอคโลลุยตุโยลาวิชอติกาเลเลกาเลลาหูเวียปูวกาคเดเวละแม่ลาหูนะลาหูชีลาหูบาเกียวเลลาหูผู้ลาหูอากาลาหูขับไปกาเลงาคือลาหูติหุยเจติโยเลชดาปตอลาหูอปูวกาคเดเวละแม่จะได้ปอมีก็โคลาหูยาปอดาขอจับไปลู่อคโลการองนายกรัฐมนตรีลาและอหูเตเลพอปอยอคโลยอพอลาติโยแม่เฮก็งาคือลาหูยาติกาเลเลถักกากุลาปาลาวิโยเปื้อลอโกเลงาคือโยคือถาตาอุยอยาเวอคโลอีกะชปีเวเตผาจอวิโยเปื้อเลอพุตีเวกะคือลาหูชอลีวาลีอาสติคาติผาทะชิมาปีเวเลเปื้อลอโกเลงาคือฮาเลฮากาเวอคโลขอเจฮอกะคิปอยติไกตุโยและงาคือลาหูเวอปูวกาแฟชั่นโชว์ก็เวเลลาหูเวอวีติผาชุทะมาปีตุโยเลเคก็ชอติชสญอคโลติไกตุเวมุสพอมผเวอยาลอโกแลฮาเลฮากาเวอคโลลิข้อกาเวคอนเสิร์ตปอยโลติผาจอวิโยเลติฮาเลเลสนาลิท่าตาไกตุโยแม่เลติชตินาลิคาไกมผเวอยาฮาเลฮากาเวลิข้อกาเวอ่าคอนเสิร์ตติผาจอวิโยและชเวอคู่กาจุยปีดาเวเลดอกคาปาดาเวอาสติคาติมีและติมีเวกาจอเวเลอ่าติชสญอคโลเปื้อเลติชีญลอโกแลเลงาคือขอเจฮอกะเคปอยติเวชอลิวาลิทะหาซาเลเลชอลิวาลิทะตาอือแล้วติไกตุโยสาวอจาเวเลคเตเลงาคือลาหูอปูวกะฮวาเวเลลาหูเวอชอติผาติฮอตาเวกะจอเวโยเลมอกะวือตัวปฟูกุปิกะคเดไกละเล ฟูกุปิฟูบะคเดเกละแม่เลลาหูอปูวกะจาตุดอตุติผาวือจาวือดอกไกแผวิโย และลิมผือวิอยาลอกแลเลฮาเลฮากาวิอคโลอ่าคอนเสิร์ตปอยติผักก็จอเวลิข้อกาวิจอวิแม่เลติชกอนีกาเลมุสนาพ่อเลกาเคปอยติไกตุโยเปื้อเลเลงาคืออ่าแซนาริค่อยทะละก็งาคือฮุปอยติตุโยใคแต่ละมุผือวิอยาเลเลอ่างาคือคอนเสิร์ตติผาจอเฮวิโย เลลิข้อกาเวเลมามุมีไทยมุมีปอดะเลลิข้อกาเวแม่เลงาคือมีก็คนลาหุยะปอดะขอเจ้าปอยลูกก็เวทาปอตอเลไลมุมีลิข้อกาปาติผาปอดะเลลิข้อกามาลาติโยอเมบุเวชอกาไลกาลาตาวิแม่เลชราปอตอเลอวิอเนี่ยลาหุยะติผาตาลืปีเลงาคือลาหุชอจือเวชอเลวาลิทะคาเดหะซะเลงาคือลาหุชอจือเวชอเลวาลิกะคิปอยเตเวชแลนี่ทะเลตะอือเวมาเฮนี่ทะเตตาเวมาเฮเลยาข้างาคือขอใส่ผ้าเลงาคือเวอือซาทะตะอือยอยาเวอคโลยอเวอโบทะชิมูเวเลกะคิปอยเตแลเลคโกงาคือเตกาเลเลกะอ่างาคือลาหูชอจือกะเพเวลาหูชอลิวาลีจอเวชติผาแลดะจานิซาจาเลอพุขะจาเวอจือติผาเพวิโยเลชราปตเตกาเลเลกะอาชิยอลาหูชอลิวาลีทะตาตาแปะแม่เตกาเลเลกะเตแกนีมาละเซจาดาเลงาคือชอลิวาลีทะเตแกหาซาเกียวแม่อบูจา。